เวลาเรานึกถึงนักฟุตบอลจากเกาะอังกฤษถามว่าสิ่งแรกที่เรานึกถึงคืออะไรครับร่างกายแข็งแกร่งเล่นบอลไดเรคเตะโด่งแล้วไปโหม่งวัดดวงนั่นคือภาพจำเก่าๆเพราะฟุตบอลอังกฤษมีรากดั้งเดิมมาจากสไตล์การเล่นแบบเตะสาดยาวไปว่ากันดาบหน้าจริงๆเพราะแบบนั้นมันจึงหาได้น้อยที่จะมีผู้เล่นอังกฤษแท้ๆแต่เล่นบอลแบบภาคพื้นทวีปรวมถึงยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ที่นักฟุตบอลอังกฤษจะมีลวดลายลีลาการเล่นที่สวยงามราวกับหลุดมาจากจินตนาการตามแบบฉบับแซมบ้าคือถามว่ามันมีบ้างไหมคำตอบมันก็อาจจะพูดได้ว่าพอมีบ้างแต่มันก็น้อยจนอาจจะทำให้นึกชื่อได้เพียงแค่จำนวนนิ้วมือเดียวนับหมดนั่นแหละครับแล้วเพราะว่าการที่มันมีน้อยนี่แหละที่พอเวลามันมีเกิดขึ้นมาสักคนในยุคสมัยหนึ่งผู้เล่นคนนั้นก็จะกลายเป็นนักเตะที่ดูผิดแปลกจากธรรมชาตินักบอลอังกฤษแบบเห็นได้ชัดถ้าเลือกเกิดได้ผมจะจิ้มแผนที่แถวประเทศลาตินคำพูดนี้ออกจากปากของโจโคอดีตมิดฟิลด์เกมรุกทีมชาติอังกฤษในยุค สองพัน ซึ่งบ่งบอกชัดเจนในตัวเองเลยว่าโจโคมีกลิ่นสไตล์การเล่นกระเดียดไปทางแถบไหนทักษะลูกเล่นความคล่องแคล่วปราดเปรียวความกล้าเล่นกล้าเผชิญหน้ารวมถึงพรสวรรค์ด้านลูกหนังเหล่านั้นถือเป็นคุณสมบัติพื้นฐานในตัวของโจโคเขาเป็นผู้เล่นประเภทตัวสร้างสรรค์เกมในแบบโอ s คูลที่ตลอดเส้นทางอาชีพพยายามจะประยุกต์แนวทางการเล่นของตนเองให้เข้ากับวิถีฟุตบอลสมัยใหม่คำถามว่าเพราะอะไรเขาถึงต้องพยายามปรับตัวเพื่อให้สไตล์ฟุตบอลโดยธรรมชาติของตัวเองเข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่คำตอบก็เพราะว่าเขาเกิดเป็นคนอังกฤษนี่แหละครับเพราะแต่ไหนแต่ไรมาอังกฤษไม่ใช่ชาติที่นิยมในตัวผู้เล่นที่มีแนวทางการเล่นแบบศิลปินนักฟุตบอลที่จะได้รับโอกาสลงเล่นในอังกฤษส่วนมากต้องเป็นพวกที่รับได้ลุกได้ต้องวิ่งสู้ฟัดไม่ใช่แบบเนิบนาบซึ่งโจโคก็ทำได้ในแบบที่ความเป็นอังกฤษคาดหวังเขาเล่นเกมลุกได้และเขาก็ถูกปรับแต่งให้ลงมาช่วยเล่นเกมรับได้โจโคเคยเล่าว่าตอนที่เขาเริ่มเล่นฟุตบอลใหม่ๆอังกฤษกำลังเห่อเหิมกับเดวิดเบคแฮมกันแบบมืดฟ้ามัวดินและก็ทำให้เด็กๆหลายคนเฝ้าฝันอยากจะเป็นเดวิดเบคแฮมกันทั้งนั้นทว่าโจโคในสมัยนั้นดันผ่าเหล่าผ่ากอไปชอบนักฟุตบอลต่างชาติที่สวมเบอร์สิบที่มีชื่อว่าซินดินซีดานมากกว่าโจโคเล่าว่าเขาหลงไหลฟุตบอลที่ถูกถ่ายทอดจากปลายสตั๊ดของจอมทัพฝรั่งเศสและเหมือนเป็นประกายสารตั้งต้นทำให้เขาหลงไหลตำแหน่งการเล่นหมายเลขสิบไปโดยอัตโนมัติเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของเขาเริ่มต้นที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดในฐานะเด็กสร้างรุ่นที่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้หลายคนแต่สโมสรที่โจโคประสบความสำเร็จมากที่สุดนั่นก็คือสมัยที่เล่นให้กับเชลซีโดยโจโคเป็นหนึ่งในผู้เล่นชื่อดังซึ่งถูกเม็ดเงินของเสี่ยหมีกวานซื้อเข้ามาในปีแรกที่โรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรและแน่นอนว่าโจโคก็เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของเชลซีชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ ห้าสิบ ปีของสโมสรที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้า และปีป้องกันแชมป์ในซีซั่นหัวรุ่งต่อมาเขาใช้เวลาที่เชลซีอยู่ เจ็ด ฤดูกาลทว่าไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งที่ดูเหมือนจะอธิบายแนวทางฟุตบอลของเขาได้ดีที่สุดนั่นคือตอนที่เขาโดนโชเซ่มูรินโญ่ตำหนิว่าไม่ช่วยวิ่งไล่บอลในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่พบกับบาร์เซโลนาโจโคได้เล่าเอาไว้ว่าตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าผมทำผิดอะไรแต่พอนานไปผมก็เริ่มตระหนักกับตัวเองว่าในโลกนี้ไม่มีทีมฟุตบอลทีมไหนเอาชนะคู่แข่งด้วยตัวผู้เล่นสิบคนอีกแล้วอย่างยุคก่อนที่ผมเติบโตและเฝ้าดูมา การทิ้ง playmaker ที่ไม่ต้องทำงานหนักเอาไว้เพื่อสร้างสรรค์เกมการเล่นโดยเฉพาะอาจเป็น key สำคัญแต่ทุกวันนี้ฟุตบอลมันเปลี่ยนไปเกมมันเร็วขึ้นนักเตะก็ต้องเคลื่อนที่กันมากขึ้นเพราะงั้นคำว่าดีในนิยามยุคปัจจุบันมันก็ต้องเป็นนักเตะที่เล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับแบบสมดุลนั่นเองยิ่งกับประเทศอังกฤษที่มักไม่ค่อยมีผู้เล่นประเภท playmaker สายศิลปินออกมาให้เห็นบ่อยๆถ้าย้อนหากันจริงๆก็ต้องรุ่นพวกเกลนฮอดเดินก็เรียกว่ามันคือวิถีที่โจโคต้องทำความเข้าใจอย่างช่วงปลายตอนที่อยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อตำแหน่งผู้จัดการทีมเปลี่ยนมาอยู่ในมือของเกลนโรเดอร์โจโคก็เริ่มถูกลดบทบาทลงมาเพราะเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ไม่ตอบโจทย์ส่วนเจ็ดฤดูกาลกับเชลซีเขาคว้าได้เจ็ด trophy รวมทั้งรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลซึ่งเขาก็ถือเป็นหนึ่งในขวัญใจในถิ่นแอนฟิลด์อยู่เหมือนกันจากนั้นก็มีช่วงที่ถูกลิวสโมสรในฝรั่งเศสยืมตัวไปเล่นซึ่งที่ลิวเขาก็ทำผลงานได้ดีจนแฟนบอลที่นั่นต่างก็ติดใจและรักใคร่ในตัวเขาทว่าสุดท้ายไม่มีการซื้อขาดอย่างเป็นทางการประกอบกับสัญญากับลิเวอร์พูลนั้นหมดลงทำให้โจโคก็ได้ย้ายกลับไปอยู่กับเวสต์แฮมในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบสาม หลัง return ขุนค้อนได้สองซีซั่นเขาได้โยกไปเล่นให้กับแอสตันวิลล่าและต่อด้วยโคเวนที่แบบยืมตัวก่อนจะซื้อขาดแล้วก็ทิ้งทวนอาชีพในการเล่นกับทีมแทมปาเบย์โรดี้ในสหรัฐอเมริกาโดยแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี สองพันสิบแปด โจโคเคยเล่าเอาไว้ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อมาโดยตลอดนั่นคือสไตล์ฟุตบอลของเขาคือลาตินและการที่เขาเลือกเบอร์สิบตอนย้ายมาเชลซีก็เพราะสำหรับเขาเบอร์สิบมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวงการฟุตบอลทว่าที่อังกฤษมักไม่ค่อยเห็นค่าใครนึกจะเอาไปสวมก็เอาไปโดยไม่มีการกันเอาไว้เฉพาะคนที่เก่งจริงๆผมรักและหลงไหลฟุตบอลลาตินเป็นอย่างมากเรียกว่าเทิดทูนเลยก็ว่าได้ผมเรียนรู้ฟุตบอลลาตินมาทั้งชีวิตในตอนที่เป็นนักฟุตบอลผมยังแอบหวังเลยว่าจะมีโค้ชสักคนมาใช้งานผมในแบบลาตินบ้างผมคงจะสามารถโชว์ฟอร์มได้อร่อยไปเลยจะว่าไปแล้วก็น่าคิดนะครับว่าถ้าโจโคไม่ได้เกิดที่อังกฤษแต่เป็นผู้เล่นของชาติอย่างบราซิลหรืออาร์เจนตินาบางทีเขาอาจถูกยกย่องมากกว่านี้ก็เป็นได้และคลิปนี้ก็เพื่อเป็นการต้อนรับการอัปเดตคลาสใหม่ของเกม FIFA Online สี่ ที่ล่าสุดได้ทำคลอดผู้เล่นคลาสใหม่ที่ได้ใจสาวกสิงห์บลูนั่นก็คือคลาสเชลซี Ambassador ซึ่งจะเป็นการรวบรวมเหล่าตำนานของแข้งเทพเชลซีมาไว้ให้เหล่าสาวกสิงห์บลูได้เลือกจับจ่ายซื้อไปตีบวกใช้งานกันอย่างบันเทิงใจและแน่นอนว่าตัวผู้เล่นดาวเด่นอย่างโจโคก็จะถูกเพิ่มเข้ามาอยู่ในคลาสใหม่นี้ด้วยเช่นกันโดยที่นอกจากนี้ก็ยังมีตำนานเชลซีอีกหลากหลายคนที่ถูกเพิ่มเข้ามาหากแฟนสิงห์บลูคนไหนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆจากเหล่าผู้เล่นระดับตำนานที่เคยร่วมกันขีดเขียนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรถึงตอนนี้ก็สามารถไปโหลดและเข้าไปเจอกันได้เลยที่เกม FIFA Online สี่